ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปี 2564 ประเทศไทย
โอ้โห
โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้รับรถดีเซลรางปรับอากาศรุ่นคีฮะ183 มาจำนวน 17 คัน ซึ่งประเทศไทยได้รับมาฟรีๆ แต่ต้องเสียค่าขนย้ายเอง
โห
42 ล้านบาท เมื่อทางญี่ปุ่นเห็นว่าเราเอารถไฟเขามา แล้วนำไปต่อยอดใช้งานได้ดี ทางญี่ปุ่นก็อยากจะเสนอให้ไทยอีก
คงเอกลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่นไว้
โดยเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว บริษัท JR East บริษัทเดินรถไฟสายตะวันออก ในภูมิภาคคันโต และโทโฮกุของญี่ปุ่นได้เสนอมายังการรถไฟแห่งประเทศไทย
โห
มอบคี
จำลองนี่สวยมาก
540 และคี548 ซีรีส์จำนวนทั้งสิ้น 20 คัน ปลดระวางเมื่อปี 2564
เหตุใดคนญี่ปุ่นถึงได้มอบรถไฟ ให้กับไทยเป็นเวลายาวนานและมอบให้ต่อๆกันหลายสิบคันนั่นเองจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้าเพราะว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า พี่ๆขาเนาะแพรวาก็สงสัยมากๆเลยนะคะว่าเป็นหยังคนญี่ปุ่นถึงได้มอบรถไฟนะคะให้กับไทยมากมายหลายสิบคันนะคะและก็มีโครงการมอบมาให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะคือมอบรถไฟให้กับไทยหนึ่งนะคะเหตุผลหลักเลยนะคะโดยแพรวาคิดว่านะคะว่า คือเขารู้ว่าสิ่งที่เขามอบมานั้นคนไทยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมและเอาไปใช้ได้จริงแล้วตกแต่งออกมายังสวยงามมากแล้วเอาไปใช้พัฒนาเศรษฐกิจในไทยได้ยอดเยี่ยมค่ะทุกคนคือได้ใช้จริงทุกคนเชื่อไหมคะรถไฟแต่ละ แบบที่ญี่ปุ่นมอบให้ไทยเนี่ย คือเขาจะเอามาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หมดแต่ว่าเขาจะยังคงความเป็นญี่ปุ่นไว้นะคะอันไหนที่ยังพอจะรักษาไว้ได้ก็จะรักษาให้ดีที่สุดเพื่ออยู่ในอ้อมอกอ้อมใจระลึกไว้ว่านี่คือรถไฟญี่ปุ่นมอบให้กับไทยเห็นไหมคะบอกเลยว่าหลักๆคือวิศวกรของคนไทยเขาเก่งมากๆเลยนะหลังอย่างที่แพรวาได้ reaction คลิปก่อนหน้านั้นนะคะทุกคนแพรวาเห็นนี่อึ้งเลยอันนี้คือไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำนะแต่คือเห็นแล้วมันอึ้งมากมันทึ่งสุดยอดจริงๆค่ะทุกคนคือเรายอมรับเลย เราเคยได้ฟังแต่ พ่อแม่เนาะผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านเขาบอกว่าถ้า คนไทยเนี่ยเขาเก่งนะเขาทำเก่งนะเขาสามารถประยุกต์ไอเดียต่างๆนานาขึ้นมาได้ เจ๋งมากได้ดีมากแต่คือเราเห็นพอเราเห็นแล้วโอ้โหคือเขาทำได้จริงมากเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นช่างเป็นอุปกรณ์เรียน อะไรเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับ การก่อสร้าง อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเห็นได้ชัดไหมคะแล้วแพรวาเชื่อเลยว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงได้มอบรถไฟฟ้าให้กับไทยต่อเนื่องเพราะว่าเขารู้ว่าไทยทำออกมาได้ดีมากแล้วใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วไทยก็ทำให้คนญี่ปุ่นได้เห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็เป็นคนที่แบบจริงใจนะทุกคนจริงใจแล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความมานะอดทนอะมีกฎระเบียบแล้วมีความที่เป็นระเบียบวินัยมาก คนไทยเนี่ยยังชื่นชมคนญี่ปุ่นตลอดมานะคะไม่ว่าจะเป็นการรู้จักแบบว่า รักษากฎระเบียบวินัยนะคะทุกคนความรับผิดชอบและก็ความทะเยอทะยานก็คือความกระตือรือร้นความขยันหมั่นเพียร ความอดทนมานะบุกบั่นเนี่ยคนไทยเขาจะชื่นชมมากๆคนญี่ปุ่นแล้วเวลาทำอะไรเขาจะทำด้วย ใจจริงทำด้วยจิตวิญญาณ ทำด้วยแบบตั้งใจทำจริงๆอ่ะคือเขามีกฎเหล็กของเขาคือเขาจะมีความรับผิดชอบที่แบบเยี่ยมมากอ่ะ มีแบบกฎระเบียบอ่ะทุกคนเห็นไหมคะคือคนไทยเขาก็ชื่นชอบนะแล้วก็พอ เรา คนไทยอ่ะได้รับโอกาสดีๆจากญี่ปุ่นอ่ะเขาก็เลยทำออกมาดีที่สุดและดีจริงๆดีเยี่ยมดีจนคนญี่ปุ่นอ่ะ มอบรถไฟให้แล้วให้อีกเป็นคันเล่าทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงค่ะคันนี้ก็จะมีมาอีกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยจ้า
ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปี 2564 ประเทศไทย โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้รับรถดีเซลรางปรับอากาศรุ่นคีฮะ183 มาจำนวน 17 คัน ซึ่งประเทศไทยได้รับมาฟรีๆ แต่ต้องเสียค่าขนย้ายเอง 42 ล้านบาท ต่อมาเมื่อช่วงกลางปี 2565 รถไฟคีฮะ
คงเอกลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่นไว้
183 ชุดที่ 1 4 ตู้ แบบมีห้องขับ 2 ตู้ และไม่มีห้องขับ 2 ตู้ ได้ปรับปรุงแล้วเสร็จ ตอนนั้นได้รับเสียงชื่นชมยินดีมากมาย
โอ
จากคน้ญี่ปุ่นและคนไทย ว่าปรับปรุงออกมาได้สวยมากใช้สีต้นฉบับ
จำลองได้สวยมาก
ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่นไว้ แต่มาปรับเปลี่ยนจากภาษาญี่ปุ่นเดิม ใส่ภาษาไทยเข้าไป และเพิ่มภาษาอังกฤษเข้าไปด้วย
เขาเอามาแล้ว เขาไทยเขาเก่งมากอะทุกคนคือเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆอะ
คีฮะ 183 ชุดที่ 1 ได้ให้บริการผู้โดยสารวันแรก เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2565 โดยเป็นทริปอิ่มบุญ
เขาเอามาต่อยอดแบบทำให้นักท่องเที่ยวอะทั้งในและ
อิ่มอร่อยช็อปคุ้มที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ต่างประเทศอะ ได้มาเที่ยวได้กินอาหารอร่อยอร่อย
ตั๋วรถไฟถูกจองเต็มทั้ง 200 ที่นั่ง ภายในเวลาไม่กี่นาที นี่ก็แปลว่าคนให้ความสนใจและชื่นชมความสำเร็จของช่างโรงงานมักกะสันไทยมากจริงๆ
โอ้ สุดๆอะ
วันที่ 29 มิถุนายน 2566 รถไฟคีฮะ183 ชุดที่ 2 ได้ออกมาวิ่งทดสอบเป็นครั้งแรก โดยปรับปรุงหมุนชุดที่ 1 ทุกอย่าง รฟท.ออกมาประกาศว่าพร้อมให้บริการเป็นรถไฟท่องเที่ยวในเดือนสิงหาคมนี้
สุดยอด แบบนี้เอง โห
เมื่อทางญี่ปุ่นเห็นว่าเราเอารถไฟเขามาแล้วนำไปต่อยอดใช้งานได้ดี ทางญี่ปุ่นก็อยากจะเสนอให้ไทยอีก โดยเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว บริษัท JR East บริษัทเดินรถไฟสายตะวันออก ในภูมิภาคคันโต และโทโฮกุของญี่ปุ่น ได้เสนอมายังการรถไฟแห่งประเทศไทย มอบคี540 และคี548 ซีรีส์จำนวนทั้งสิ้น 20 คันปลดระวางเมื่อปี 2564 โดยรฟท.ได้ส่งเจ้าหน้าที่และวิศวกรไปดูงานรายละเอียดต่างๆ
สุดยอดอะ
เครื่องยนต์
โห
สภาพโดยรวมที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้วครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 การรถไฟแห่งประเทศไทยออกประกาศบนเว็บไซต์เพื่อจัดจ้างขนย้ายรถดีเซลรางปรับอากาศ
โห
รุ่นคี540 และคี548 จำนวนรวม 20 คัน จาก JR East ประเทศญี่ปุ่น ด้วยเงินงบประมาณ 49 ล้านบาท คาดว่าจะประกาศเชิญชวนโครงการอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้
โห
และนี่จะเป็นการขนย้ายรถดีเซลรางปรับอากาศจากประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง หลังจากได้รับรถดีเซลรางปรับอากาศคี5183
ยอดอะ
จำนวน 17 คัน เมื่อกลางปี 2564 และได้ดำเนินการปรับปรุงแล้วเสร็จ ออกให้บริการไปเป็นรถไฟท่องเที่ยวแล้ว 8 คัน 2 ชุดครับ
ต่อเนื่องเลยอะ ย้ายมา
ตอนนี้ที่แน่ๆคือเราได้รับรถไฟดีเซลรางคี
ย้ายมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงนำใช้ โหสุดยอด
540 และคี 548 มาจากประเทศญี่ปุ่นแน่ๆครับ
ใช
ผม่คาดการณ์ว่าน่าจะได้ขนย้ายมาประเทศไทยไม่เกินปี
เราคือไทยทำได้ดีมากอะ พอทำได้ดีแล้ว
2566 และปรับปรุงชุดแรกพร้อมให้บริการ
คนญี่ปุ่นเขาก็รู้เนาะเขาก็ให้มาเรื่อยๆอะ
ไม่เกินกลางปี
ไทยทำได้ดีเขาก็ให้มาให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหทุกคนคะนี่แหละเขาเรียกว่าสุดยอดไอเดียนะคะการที่เราเห็นความพัฒนาและความ
2567 แน่นอนครับ นี่ก็ถือเป็นความสัมพันธ์อันดีที่มีระหว่างประเทศญี่ปุ่นและไทยนะครับ เมื่อเราทำได้ดีเขาก็อยากให้เรามาอีก
ล้ำเลิศอะคือ เป็นสิ่งที่เขาต้องให้เราอะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องสกายโกอราวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดนะคะ ทุกคนทุกท่านคะ อย่างที่แพรวาได้กล่าวไปเลยนะคะว่าไทยได้รับรถไฟจากญี่ปุ่นมาฟรีๆ เราเสียค่าแค่การขนย้ายนะคะ แต่พอหลักๆ เลยทำไมญี่ปุ่นถึงได้มอบรถไฟฟ้าให้กับไทยเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แล้วก็มอบให้หลายๆ คันต่อเนื่องกันมาเลยทีเดียว ก็เพราะว่าพอได้เอามาแล้วนะคะ ก็เห็นน่ะว่าคนไทยเขาทำออกมาได้ดีมาก แล้วใช้ประโยชน์ได้จริง เอามาต่อยอดในการ ต่อยอดในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะทุกคน แล้วก็ยังทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทยอ่ะประทับใจด้วยว่านี่คือรถไฟที่ญี่ปุ่นเขามอบให้ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นญี่ปุ่น แล้วก็ยังสวยงามในแบบที่ไอเดียของคนไทยอีกด้วยจ้าพี่น้องค่ะ สุดยอดจ้า โอเคแล้วจ้า คลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ รับชมรับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ